สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มียางมาให้ลอง
เป็นของยี่ห้ออะไร
VeeMoto ครับ
VeeMoto มีไซส์อะไรบ้างนะอันเนี้ย
อันนี้110ขอบ12ครับ ล้อหลัง120ขอบ12
ใส่กับรุ่น
ใส่ สปรินครับ
ปิ้นพิมาเวล่าอะไรพวกนี้ครับ
สปรินพิมพ์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองใส่รถผมเองครับ ว่ามันจะเป็นไง
มีความรู้สึกให้ความรู้สึกยังไง
ได้ครับ
โอเคครับ เริ่มจากล้อหน้า เอ๊ะ ล้อหน้าก่อนนะ โอเค แล้วเราจะไปงัดยาง ใส่แล้วเป็นไงบ้างครับช่างเอก
ก็เมื่อกี้ผมไปลองขับมา ก็เข้าโค้งอะไรหนึบไม่ลื่นครับ ก็เป็นยางที่ดีแบรนด์หนึ่งเลยครับ ก็ราคาก็ไม่แรงจับต้องได้ครับ ถ้าใครสนใจ ต้องการจะใส่สำหรับเวสป้านะครับ เข้ามาติดต่อที่ร้านได้เลย
มีทุกรุ่น
ใช่ครับ
ครับ
พีมาสปริน LXS อะไรมีครับ ก็
GPS
ราคาก็ไม่แพงครับ1,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวสักหน่อยแล้วเรานำเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ ก็คอยติดตามหน้าเพจแล้วกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆ
โอเควันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ